ฮัลโหล อ่ะต่อไปนี้ เรามาคุยกันก่อนนิดนึงนะคะ
คุยอีกเหรอ เหนื่อยมากเลย
มันจะเป็นช่วงของการเข้าสู่พิธีการสักเล็กน้อยนะคะ ใช่แล้วค่ะ พอดีว่าช่วงนี้เราจะมีช่วงแจกรางวัลกันเล็กน้อยนะคะ สติสติ จับรางวัลนะคะ ผู้เราจะจับฉลากกันสามรางวัลนะคะให้แต่ละคนจับรางวัลแล้วก็
อ่า
รางวัลของเรานั่นคืออะไร รางวัลของเรา นั่นคืออะไร
นั่นคืออะไร
คืออะไร
เห็นไหมสาย voice ก็อย่างเงี้ยแหละ ไอ้อ่านก็แบบ
อะไรเอ่ย
ขอโทษนะคะ แกะเลยได้แกะเลยแกะเลยไม่ได้ไกลไป
โอ้ยมุกมุกนี้ยังมีคนเล่นอยู่อีกเหรอเนี่ย
มุกคุณปู่
ว้าว
เป็นรูปภาพพวกเราสามคนนะคะแต่นี่ยังไม่มีลายเซ็นเราจะเขียนให้ตอนนี้เลย
เซ็นสดๆเลย
ต้องบอกก่อนว่า
เซ็นสดๆนะครับไม่เปื่อยไม่ชิ้นไม่งอกครับ ไม่มีปากกาได้ใครมีปากกาเขียนหน่อย
ซาร่าซาร่า
ฮะ
เล่าที่มาที่ไปสิ
ที่มาที่ไปนะคะนี่ต้องยกเครดิตให้กับ ดีเจเต้ยของเรานะครับ
นะเป็นคนถ่ายรูปนี้นะ
เป็นคนถ่ายรูปให้กับเราครับขอเสียงขอเชิญขึ้นมาเลยครับ
ขอเสียงปรบมือให้พี่เต้ยหน่อยค่ะ
และ
Thank you thank you
เป็น
พี่เต้ยอยู่ไหน
thank you
เป็นตากล้องให้กับพวกเรานะครับแล้ว
เอ่ย
นะ
ก็เชิญถ่ายรูปด้วยกันสักเล็กน้อยก็ดีนะครับ แล้วมา
อ่า
ถือรางวัลให้หน่อยเป็นพิธีกรให้หน่อยเธอเหนื่อยเป็นพิธีกรให้หน่อย จับรางวัล ขอบคุณครับ ได้ได้เกียรติรับนี้นะครับจากพิธีกรหน้าหนุ่มหนุ่มหน้ามนคนไม่จนลนไม่เม
เย้
ไม่เอาไม่เล่นไม่เล่น
กัดไม่ตายครับ
ไม่เล่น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 
โอ้
ขอเสียงปรบมือด้วยครับ
ยโอ้ยโอ้ยโอ้ย
พี่ โอ้ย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 
โอ้ยครบคู่ครบคู่มาพี่มิ้นมา
คือ
จ๋าจ๋า
คือก็ไม่ได้โดนแจ้งก่อนหน้านี้ด้วยอยากจะบอกว่าปวดฉี่มาก
อ้าว
ตะกี้ว่าจะเดินไปอยู่ เออเออเอาไหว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 ครับ
สักหน่อยสักหน่อย
โอเคครับ
ไม่งั้นเดี๋ยวมีใครมีความกดร้อยส่งขึ้นมาเลยนะคะ อาเซ็นชื่อ
อ๋อโอเค อ้าว สามรางวัลเดี๋ยวให้เจ้าตัวแต่ละคนจับแต่ละรางวัลดีกว่านะครับก็
เราจะใช้หางบัตรนะคะใช้หางบัตรนะคะ
อ่า เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่ง แล้วเราคือทำไมไม่ไม่เซ็นก่อนขึ้น <laughs> โอเคทุกอย่างสดหมดนะฮะไม่มีการเตรียม โอเค มา อ่ะและรางวัลที่หนึ่ง
ได้แก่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 
ยี่สิบเอ็ดขีดสอง
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่นะ
เซตหนึ่งขีดสองค่ะ
ตายแล้ว
พี่นิวเรามาร้องเพลง Happy Birthday พี่นิวกันดีกว่า
โต๊ะแซด หนึ่งครับ ลองดูลองดูบนภาพบนโต๊ะครับมันจะมีเบอร์อยู่ฮะ
อ๋อ อ๋อ
ครับ
พี่เน่งพี่เน่งพี่เน่งมาแบบนี้หนูงงพี่เน่งบอกหนูสิว่ามันมีโต๊ะด้วย น้องเนี่ยไม่ผิด พี่ไม่แจ้งน้อง
ถูกค่ะถูกค่ะถูกถูกถูก
อืม
เอ้ย
หัวหนูไม่เคยผิด พูดแล้วตรงนี้ โอเค ยังไงคือ แซด หนึ่งจะเป็นโต๊ะใช่ไหมคะ
แซดหนึ่ง
แล้วหมายเลขคือสองอย่างนี้เหรอคะ
โอ้โห เชิญครับ
อ๋อ
อ๋อโอเค เดี๋ยวสิก่อนจะมารับรางวัลเนี่ยเราต้องถ่ายรูปรวมกันก่อน มาเชิญเลยค่ะ
เชิญเลยค่ะน้อง
เชิญครับ
โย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 มาอยู่ตรงกลางเลย
เออผมเออผมด้วยเหรอครับ
จัดเต็มมาด้วยค่ะเพราะว่าเป็นเจ้าของถ่ายรูปมา
จริงๆ
ใกล้หนึ่งใกล้หนึ่งอานะวันไหนไม่ต้องเลือก ใครถ่ายให้หน่อยได้ไหมคะ
เรามีทีมงานสร้างสรรค์คุณภาพทางด้านนี้อยู่แล้ว ขอบคุณมากครับกล้องโอ้โหเลนเทเลด้วย
มีด้วยค่ะ
รางวัลที่สอง
โอ้โห เฮ้ยเราเข้าใจแล้วแหละว่าทำไมนายอยู่ด้วยกันเป็นแฟนกันรักกัน มันแบบ ใช่อ่ะ เอาแล้วเอาแล้ว
ลุย และรางวัลที่สอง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 
เลขที่ออก เฮ้ยเฮ้ย ขึ้นด้วยตัวตัวตัว M
M M
M อะไรเอ่ย M M M แปดแปดแล้วขีดขีดอะไรขีดอะไร
M แปด
M แปดอยู่ไหน M แปด M แปดอยู่ไหนคะ
เออเออเออ
M แปด
อ่า
M แปดหมายเลขเลขหนึ่ง
เออเอา <laughs> ใช่ไหม เราเราเช็ค
ใครเอ่ยใคร
ขีด
ดูดีๆ
เอ่ย
ไหนไหม
มีไหมคะ M แปดขีดหนึ่ง
มีเปล่า ไม่มี อ๋อ ทางด้านนี้
เร็ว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 
เย้
คุณครูคุณครูเหรอคะ คุณครูนุ่น
ครูนุ่นสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ครูนุ่นมาไวเลยนะคะ
เอาช่วยเคลียร์ทางให้ครูนุ่นหน่อยนะครับ
สุดยอดไปเลย
ทางด้านนู้นครับผม
เชิญเลยค่ะ
ขอบคุณมากครับ